วันนี้เรามาอยู่ที่วัดถ้ำพระธาตุตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ เราได้มาครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่จะมีการมาถ่ายทำคลิปที่นี่อีกรอบหนึ่งนะคะ เราได้ถามพระองค์ดำแล้วว่ามีนาคอยู่ที่นี่ที่ต้องการให้พวกเราเนี่ย นำธรรมะของพระพุทธองค์นะคะ ไปสาธยายธรรมให้ฟังท่านจะได้เปลี่ยนภพภูมิ ขึ้นสู่เทวโลกก็ได้ยินว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะได้เป็นนางฟ้าเต็มตัวไปเลย แล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆพระองค์นะคะ ที่เรายังไม่รู้ว่าจะเจออะไรมาอีกนะคะ เดี๋ยวตามเรามาชมนะคะว่าจะมีใครให้พวกเราได้ไปช่วยเหลือบ้างนะคะ ขึ้นมา ใกล้จะถึงข้างบนนะคะ เราได้กลิ่นถ้ำ แล้วก็ความเย็นนะคะ ซึ่งแผ่มาให้เราได้รู้สึกเย็นเลยตรงเนี้ย
เรามาถึงปากถ้ำของวัดถ้ำพระธาตุแล้วนะคะ ข้างบนนะคะที่เห็นอยู่นี่คือ เป็น เล็บเท้า ของครุฑหรือเท้าครุฑนะคะ ที่เราจับอยู่ตรงนี้นะคะ รายการเราเป็นรายการแรกรายการเดียวนะคะ ที่พระองค์ดำแสนศิริจันทราได้บอกให้ทุกคนได้รู้นะคะว่าความจริงคือสิ่งนี้นะคะ และพญาครุฑนี้ได้เฝ้าตรงปากถ้ำตรงนี้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ พระองค์ดำแสนศิริจันทราได้บอกกับเราว่า ที่ถ้ำแห่งนี้เป็นภพภูมิทับซ้อนของป่าหิมพานต์ เป็นดินแดนกึ่งมนุษย์กึ่งเทวดา เต็มไปด้วยสัตว์วิเศษที่ไม่พบในโลกมนุษย์ มีสระอโนดาตอยู่ใจกลางป่า เป็นบ่อน้ำใหญ่ ที่มีน้ำใสสะอาด ไหลมาจากหิมะบนยอดเขาพระสุเมรุ เชื่อกันว่าเป็นต้นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หล่อเลี้ยงสี่ทวีป มีสัตว์หิมพานต์เช่นกินรี ครึ่งนกครึ่งคน คชสีห์ ครึ่งช้างครึ่งสิงโต มังกร นกหัสดึง ครุฑ หนุมาน นาค และสัตว์ผสมอื่นๆอีกมาก เป็นสถานที่ที่เทพเทวดา ฤาษี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อาศัยอยู่ นี่เป็นรูปลักษณ์ของนางพญางูขาวที่เป็นบริวารของเจ้าหญิงละลินมัลลิกานาคินีเทวีนะคะ นี่เป็นรูปลักษณ์ของพญาช้างเผือกนะคะ มาช่วยมาดูแลพระพุทธรูปที่อยู่ด้านนี้นะคะ นี่เป็นรูปปั้นพญานาคเป็นองค์ตัวแทนของเจ้าหญิงละลินมัลลิกานาคินีเทวีนะคะ ที่ดูแลเทวสถานซึ่งเป็นภพภูมิทับซ้อนของถ้ำนี้นะคะ นี่ก็เป็นหนุมานนะคะ ที่อยู่ในภพภูมิทับซ้อนนี้เช่นเดียวกันค่ะ เขากำลังแบกภูเขาแล้วสามีของเราได้แหงนหน้าขึ้นมาดู ปรากฏว่า ดินหล่นลงมาใส่หน้าสามีของเรานะคะ นี่ก็เป็นนางพญางูขาวที่เป็นบริวารของเจ้าหญิงละลินมัลลิกานาคินีเทวีนะคะ
ขอเชิญผมท่านไปว่าเลย
อธิษฐานของเราของอาจารย์ของเรา
อิมัสมิงสติเอตังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาเอตังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นของสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติเอตังโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เอวเมตัสสะเทวรัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโธโหติติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุ
ขนลุกแล้วก็ได้กลิ่นทิพย์มา ใช่กลิ่นของเจ้าหญิงละลินมัลลิกานาคินีเทวีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ท่านมาฟังธรรมะกับเราตรงนี้
ใช่
เจ้าหญิงมัลลิกานาคินีเทวีท่านมาดูแล เทวสถานแห่งนี้ที่เป็นภพภูมิที่ทับซ้อนของ ถ้ำพระธาตุแห่งนี้ ตอนนี้ท่านหมดวาระที่จะต้องมาดูแลที่นี่รวมทั้ง
พยายาม
บริวารของท่านที่เป็นนางพญางูขาว
ใช่
ก็หมดวาระแล้ว
ใช่
ก็จะมีองค์อื่นมาใช่ไหมคะองค์ใหม่มาที่จะมาดูแลเทวสถานแห่งนี้ที่เป็นภพภูมิทับซ้อนก็เหมือนกับดูแลถ้ำแห่งนี้ไม่ให้
องค์ใหม่ มาตั้งแต่ ใช่
เกิดสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะคุ้มครองป้องกันผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใช่ไหมคะโอ้ยขนลุกขนลุกแล้วก็ได้กลิ่นทิพย์หอมมา ตอนนี้เจ้าหญิงมาริกานาคินีเทวีท่านสื่ออะไรมาไหมคะเสด็จพี่
ขอพระทัยหญิงค่ะหมดเลย
แสดงว่าขอบพระทัยพวกเรา4 องค์กร
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่มาช่วยในวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วตอนนี้ท่านอยู่บริเวณนี้ไหมคะหรือว่าท่านแล้ว
อยู่
บริวารของท่านเนี่ยเปลี่ยนภพภูมิเป็นนางฟ้าเต็มตัวที่ขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นที่1คือจาตุมหาราชิกาแสดงว่าท่านมาสร้างคุณงามความดีต่อพุทธศาสนาที่นี่
ใช่ครับ
พอถึงเวลาท่านก็เปลี่ยนภพภูมิจาก ความเป็นนาคที่ว่ามีความเป็นนางฟ้ากึ่งหนึ่งกับสัตว์เดรัจฉานกึ่งหนึ่งพอท่านมาช่วยเจ้าหญิงมาริกานาคินีเทวีก็เลยเปลี่ยนภพภูมิแล้วอันนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมที่เรามาวันนี้นะคะก็คือพระองค์ดำแสนศิริจันทราได้พูดผ่านปากสามีของเรานะคะว่าเรามาคราวที่แล้วเราก็ไม่ได้นำธรรมะพุทธองค์มาให้ ผู้ที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ทุกๆพระองค์ทุกท่านนะคะแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งเจ้าหญิงมาริกานาคินีเทวีที่เป็นเทพธิดา ท่านเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าตาศรีสุโธกับพระสนมที่ชื่อพระนางลีลาวดีเทวีนะคะบริวารของท่านที่มาเป็นนางพญางูขาวที่มาเฝ้าเทวสถานแห่งนี้ตอนนี้ท่านก็เหมือนกับว่าได้สร้างคุณงามความดีต่อพุทธศาสนามายาวนานได้ฟังธรรมะของพุทธองค์ที่นี่แล้วทำให้ท่านได้พ้นวาระที่จะต้องมาดูแลเทวสถานแห่งนี้แล้ว ส่วนบริวารของท่านเนี่ยท่านก็ได้เปลี่ยนภพภูมิแล้ว ส่วนเจ้าหญิงมาริกานาคินีเทวีอันนี้คือท่านก็หมดวาระ
มาแล้ว
หน้าที่ที่ท่านต้องมาดูแลตรงนี้ก็เป็นการที่ท่านได้มาสร้างกุศลอันใหญ่หลวง
ใช่
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับสองพระองค์นะคะ
สาธุสาธุสาธุ
ที่มา ช่วยเนาะตรงนี้สาธุสาธุสาธุค่ะพญาครุฑที่ว่าเนี่ยหมดวาระแล้วท่านก็เปลี่ยนภพภูมิ ไปอยู่บนสวรรค์ชั้นที่1คือชั้นจาตุมหาราชิกาเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะที่ท่านเฝ้าอยู่หน้าถ้ำแต่จะมีองค์อื่นมาแทนแล้วใช่ไหมคะอ๋อ
ก็มีใช่ ใช่
แล้วพญานาคที่เฝ้าหน้าถ้ำก็จะมีองค์อื่นมาแทนเช่นเดียวกัน
มีแทนตลอด
แสดงว่าวันนี้ที่เรานำธรรมะพุทธองค์เนี่ย มาให้หลายๆพระองค์หลายท่านณสถานที่แห่งนี้ณสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีโอกาสได้ฟังธรรมะพุทธองค์เนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนภพภูมิได้ด้วยอานิสงส์แห่งการได้ฟังธรรม ของพุทธองค์ก็คือพุทธวจนะคำสอนของพระพุทธเจ้าออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นในถ้ำแห่งนี้นะคะ ที่มีหลายๆองค์หลายๆท่านที่มาอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกับท่านได้ช่วยต่อไปท่านก็จะได้ช่วย
บำรุงพระพุทธศาสนาที่นี่ให้เจริญรุ่งเรือง
โอ้ท่านจะมาช่วยบำรุงพุทธศาสนาที่นี่ใช่ไหมคะ
ให้เจริญรุ่งเรือง
โอ้สาธุสาธุสาธุจะได้ทำให้วัดนี้เจริญรุ่งเรือง
นี่ก็เป็นหนุมานนะคะ ที่อยู่ในภพภูมิทับซ้อนนี้เช่นเดียวกันค่ะ เขากำลังแบกภูเขาแบกดิน แล้วสามีของเราได้แหงนหน้าขึ้นมาดู ปรากฏว่าดินหล่นลงมาใส่หน้าสามีของเรานะคะทำให้เกิดอาการแพ้ฝุ่น สามีของเราน้ำมูกไหลตลอดเลยนะคะ ขณะที่ได้สนทนาธรรมกับพระเจ้าอาวาสที่นี่นะคะ
ตอนนี้ได้กลิ่นทิพย์พระนางละลินมาริกานาที่มีเทวีมานั่งฟังด้วยค่ะ
นาฬิกา
เจ้าหญิงที่เป็นน้าของเสาวลักษณ์ท่านหมดวาระที่จะ
ดูแล
มาดูแลเทวสถานที่เป็นภพภูมิทับซ้อนที่นี่ ท่านน่าจะมาล่ำลาพระอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะเราจะให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำพระธาตุแห่งนี้นะคะ ก็คือพระครูปลัดสมเจตนะคะ การนมัสการ
เจริญพร คุณโยมสวรักษ์ และสามี วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ท่านทั้งสองได้มาเยี่ยมชมกราบนมัสการองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประดิษฐาน อยู่ภายในถ้ำวัดพระธาตุแห่งนี้ถ้ำพระธาตุแห่งนี้จัดว่าเป็นถ้ำใหญ่น่าจะมีพระภิกษุสงฆ์ในยุคก่อนๆเคยมาจำพรรษาบ้างมาพักเพื่อปฏิบัติสมณธรรมในครั้งโบราณกาลก็มีอยู่มากและเวลาพระท่านมาปฏิบัติธรรมหรือมาเจริญจิตภาวนาสาธยายมนต์ต่างๆนี่เมื่อท่านแสดงธรรมเทวาอารักษ์ไม่ว่าจะเป็นอินพรหมยมยักษ์นาคครุฑคนธรรพ์เวลาท่านปฏิบัติสมณธรรมหรือแสดงธรรมก็จะมาน้อมนำมารับเอาธรรมะที่ท่านได้แสดงสิ่งที่ท่านแสดงเนี่ยเป็นอริยสัจสี่เมื่อท่านแสดงถึงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหรือทางพ้นทุกข์ภูมิเหล่านั้นเมื่อได้ฟัง หรือได้รับธรรมะของท่านก็ได้เอาไปปฏิบัติน้อมนำเราจะได้ยินได้ว่าเทวดาไม่ว่าพระอินทร์พระพรหมยมยักษ์ต่างๆหรือนาคคนธรรพ์แต่ละภูมิแต่ละชั้นเมื่อมีพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาอยู่ที่ใดท่านพวกนั้นเนี่ยก็จะมารับฟังธรรมมั่งมาเป็นผู้ดูแลบ้างวัดถ้ำพระธาตุแห่งนี้จึงมีท่านผู้เหล่านั้นมาปฏิบัติคือมาดูแลองค์พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรที่มาปฏิบัติในยุคก่อนๆก็จะมีพระสงฆ์และพระอริยสงฆ์ มาเป็นอันมากเคยถามท่านผู้รู้ว่าที่นี่เคยมีพระมาปฏิบัติกันเยอะไหมพระอริยสงฆ์ท่านว่ามีมาหลายยุคหลายสมัยติดต่อกันมาในสมัยโบราณก็ยังมีมากแต่ในยุคของพระที่เคยได้ยินครูบาอาจารย์ท่านกล่าวมีตั้งแต่หลวงปู่มั่นครูบาอาจารย์หลวงปู่ขาวหรือในสมัยที่ยุคนี้ก็มีท่านพ่อโอภาสีและก็ท่านพ่อลีวัดอโศการามหลวงพ่อมหาทวินหลวงพ่อไพโรจน์หลายๆองค์ที่เป็นพระอริยสงฆ์ที่ชื่อว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเคยมาบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่นี่อยู่เสมอ เมื่อมีโอกาส
ธุ
สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นนาคครุฑคนธรรพ์อินพรหมยมยักษ์ท่านก็มาผลัดเปลี่ยนกันมารับฟังมารับเอาธรรมะของท่านเหล่านั้นพลังงานหรือสิ่งต่างๆที่ท่านเคยทำไว้มันก็ยังหลงเหลืออยู่เพราะว่า สิ่งเหล่านี้เป็นทิพย์ เป็นของทิพย์แต่ชื่อว่าผู้ที่มีญาณอย่างรู้ถึงจะทราบได้แต่เราผู้ยังด้อยยังไม่มีปัญญาหรือยังไม่มีดวงตาเห็นอย่างที่ท่านผู้รู้ท่านเห็นก็อย่าคิดว่ามันไม่มีเพราะการเชื่อในหลักความดีในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีโอกาสดีกว่าเราเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีเชื่ออย่างนี้นี่นะปลอดภัยแต่ถ้าเราไม่เชื่อว่าบาปบุญมีนรกมี บางทีเราล่วงกระทำผิดกระทำบาปไปเช่นนั้นแล้วย่อมได้รับ ผลของกรรมนั้นสืบไปณวันนี้ เราจะเห็นได้ว่าท่านผู้ที่มีความศรัทธาในองค์ของพญานาคในองค์ของพญาครุฑหรืออินพรหมยมยักษ์ต่างๆก็ได้มาสักการะมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเป็นต้นเป็นประธานและพระอริยสงฆ์ ที่ท่านได้มาปฏิบัติสมณธรรมอยู่ในถ้ำแห่งนี้จัดว่าเป็นคุณงามความดีที่เราได้กระทำเราจะเห็นได้ว่าหลายๆส่วนหลายๆสิ่ง ที่เราจะเคยได้ยินไม่ว่าจะเป็นพญานาคพญาครุฑท่านผู้นั้นเป็นผู้ที่ชอบใจในธรรมะเมื่อชอบใจในธรรมะเห็นพระองค์ ได้มาปฏิบัติสมณธรรมอยู่มาน้อมนำเอาคำสอนมารับฟังธรรมะเอาไปปฏิบัติเช่นนั้นแล้วท่านทั้งหลายมีโอกาสอยากจะแสวงหาคุณงามความดีหรืออยากจะหาที่สัปปายะในการปฏิบัติเช่นเดียวกับพระอริยะทั้งหลายที่ท่านได้เคยปฏิบัติก็ขอได้เชิญชวนมาเที่ยวปฏิบัติธรรมได้ตามสมควรแก่เวลาของท่านมาชมหรือมารับเอาพลังงานมานำคุณงามความดี มาหาที่สงบเพื่อเจริญจิตเจริญใจ บำเพ็ญทานบำเพ็ญศีลบำเพ็ญภาวนาเพื่อจะเป็นบุญกุศลเป็นอริยทรัพย์ติดเงาตามตนไปเช่นนั้นแล้วย่อมเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา
ถ้าเรามาเที่ยวนี้เราจะมาขอความรู้กับท่านเจ้าอาวาสพระครูประหลัดสมเจตให้แสดงธรรมเรื่องนี้ก็มันตรงกับที่พระองค์ดำเห็นเลยว่าที่นี่มีครุฑคราวที่แล้วเรามาท่านยังไม่พูดนะที่นี่มีครุฑแล้วก็มีนาคมีอะไรหลายอย่างที่อยู่ตรงนี้รวมทั้งมีเทพธิดาเจ้าหญิงมาลลินมาริกานาคินีเทวีที่วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะพ้นตำแหน่งจากการที่ดูแลเทวสถานแห่งนี้ท่านดำรงตำแหน่งที่ดูแลตรงนี้มายาวนานมากถึงเวลาที่ท่านจะต้อง พ้นวาระในการดูแลนี้ถ้าเทียบกับมนุษย์แล้วนะคะ มันก็เหมือนกับการที่เกษียณอายุอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะเหมือนคนที่เกษียณอายุก็คือ
ท่านอยู่เนี่ยท่าน
พอถึงเวลาเนี่ยก็
กลิ่นหอมเลย
ตอนนี้ท่านมาให้เราได้กลิ่นทิพย์ที่หอม
อย่างที่คุณบอกว่าท่านหมดวาระในบรรดาของผู้ที่ไปกำเนิดมีตั้งแต่โอปาปติกะ โอปาปติกะเนี่ยจัดว่าเป็นเทพ
ค่ะ
อินพรหมยมยักษ์ก็ยังจัดว่าเป็นโอปาปติกะ นาคครุฑคนธรรพ์ก็เป็นโอปาปติกะ เพราะว่าทำไมถึงเรียกว่าอย่างนั้น คือพอท่านตายปุ๊บท่านไปจุติเลย
คือเป็นตัว
วันนี้ก็อาจจะเป็นอีกวันหนึ่งของเทพบางองค์ที่ท่านไปจุติ ไปจุติก็คือท่านหมด
ค่ะ
ได้
บุญในวาระของท่าน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวาระของแต่ละท่านแต่ละภพแต่ละภูมิไม่เท่ากัน
ครับ
ใช่ค่ะ
สวรรค์ของแต่ละชั้น ไม่เท่ากัน
ก็ไม่เท่ากัน
สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเมื่อถึงวาระท่านก็ต้องไปเกิด บางทีเราจะเห็นได้ว่าเราไปบอกใครว่าเราเป็นเชื้อสายของคนนั้นคนนี้ คือในชีวิตเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาชาติเดียวภพเดียว
ใช่
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ย มันมีบุญติดเนื้อติดหนังกันมาแต่ชาติปางก่อน บางทีบางคนบางท่านเนี่ย คิดว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีจริงหรอก แต่ขอให้ท่านทั้งหลายเชื่อว่าทำดีดีทำไม่ดีได้รับผลสิ่งนั้นเสมอ การที่เราเชื่อว่าเรามีครูบาอาจารย์หรือผู้ที่มาอยู่กับเราเนี่ยท่านเหล่านั้นล้วนจะเอามาสร้างบุญบารมี ท่านมาเนี่ยก็เพื่อจะมาต่อบุญบารมี ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ท่านมีกายสังขารที่เป็นทิพย์ เมื่อเป็นทิพย์เนี่ยก็ต้องอาศัยเราผู้เป็นมนุษย์ มีกายสังขารหยาบก็เอามาทำอะไร
ค่ะ
มาปฏิบัติ มาทำคุณงามความดีเมื่อเราทำเสร็จปุ๊บท่าน
ใช่
ก็อนุโมทนาบุญ ท่านอนุโมทนาบุญ ท่านก็จะได้รับบุญกุศลเป็นการสร้างเสริมบารมี เป็นอริยทรัพย์ที่ท่านต้องการ สิ่งเหล่านี้นี่นั่นน่ะ ล้วนเป็นเสบียงลำเลียงส่งสู่หนทางพระนิพพาน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดอินพรหมยมยักษ์ ถ้ายังไม่บรรลุซึ่งพระนิพพาน ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ท่านเหล่านี้เมื่อบทบุญท่านก็จะไปได้ภพภูมิใหม่ แต่ไม่ว่าจะเป็นภพภูมิไหน ภพภูมิที่เป็นมนุษย์จัดว่าประเสริฐที่สุด เพราะเป็นผู้ที่มีกายสังขาร
ใช่ค่ะ
จะมาสร้างคุณงามความดีเป็นเทวดาก็ยังต้องมาอาศัยเราในการปฏิบัติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการสร้างคุณงามความดี
ใช่ค่ะ
แต่เป็นมนุษย์เนี่ยคุณทำได้เลย ไม่ต้องอาศัยใคร
ใช่
อยากจะทำทาน ก็จาคะ อยากจะรักษาศีลก็ประพฤติสิ่งที่พระองค์ทรงให้ละ วันนี้ท่านได้มากระทำสร้างคุณงามความดีไว้ในพระศาสนา เป็นการชักชวนผู้อื่นหลายๆท่านมาร่วมสร้างคุณงามความดี เขาเรียกว่าเป็นเสบียงบุญ ชักชวนคนให้มาอยู่ในศีลในธรรม ท่านว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ขออนุโมทนาเจริญพรท่าน
สาธุขออนุโมทนาสาธุขนลุกเลย มีกลิ่นทิพย์มาน่าจะเป็นองค์ใหม่ด้วยใช่ไหมตอนนี้มีกลิ่นทิพย์ขององค์ใหม่ที่เป็น
ตลบอบอวนเลย
ที่เป็น บริวารของเจ้าหญิงละลินมัลลิกานาคินีเทวีที่เปลี่ยนภพภูมิจากนาค ก็คือ
หอมตลบอบอวนเลย
เขาเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในพุทธวจนะบอกว่านาคก็คือผู้บำเพ็ญบารมีมาแบบกุศลกรรมกึ่งหนึ่งอกุศลกรรมกึ่งหนึ่งถ้าเป็นผู้ชายเรียกเทวดาเป็นผู้หญิงเป็นนางฟ้า ก็ด้วยความที่มา บำเพ็ญมาแบบนี้ ก็มาอยู่ที่นี่ทีนี้พอเปลี่ยนภพภูมิแล้วได้ฟังธรรมะพุทธองค์แล้วสร้างความดีมายาวนานที่มาดูแลเทวสถานมาดูแลมาคุ้มครองมาอะไรต่างๆอยู่นี่ในวัดแห่งนี้ที่เป็นภพภูมิทับซ้อนความดีนี้พอถึงเวลาพวกเราเอาธรรมะพุทธองค์มาให้ได้ฟัง ก็เลยเปลี่ยนภพภูมิตอนนี้มาให้กลิ่นทิพย์ของพวกเราพระองค์ดำบอกว่าโมทนาสาธุเต็มเลยพระครูประหลัดสมเจตได้แสดงธรรมะดีมากเลยแล้วผู้ที่เป็นกายทิพย์มาอยู่ตรงนี้นะคะมากมายพวกเราขนลุกและพระองค์ดำแสนศิริจันทราอยู่กับสามีของเราบอกว่าท่านมาสาธุอนุโมทนากับพระครูประหลัดสมเจตเสียงดังเลยพระอาจารย์
สาธุสาธุ
หมายถึงว่าท่านมาอนุโมทนาทะลุเสียงดังแล้วกลิ่นหอมมา
กลิ่นโชยฟุ้งๆไปเลยเมื่อกี้
มีกลิ่นทิพย์ขององค์ใหม่มาด้วยองค์ดำแสนศิริจันทราบอกว่าเรามาวัดที่นี่นะเราต้องให้ท่านแสดงธรรมต้องสัมภาษณ์ท่านอยากรู้พระองค์ดำบอกว่าที่นี่มีครุฑ อยากรู้ว่าท่านจะพูดตรงกันไหมแล้วท่านก็สื่อสารออกมาทุกคำที่พระครูประหลัดสมเจตได้แสดงธรรมวันนี้เป็นคำตอบที่พระองค์ดำอยากให้คุณผู้ชมได้รู้ไปกับพวกเราด้วยค่ะขออนุโมทนาสาธุกับพระครูประหลัดสมเจตมาณที่นี้ด้วยค่ะ
อ้าว อ้าวสาธุมีความสุขความเจริญกัน
สาธุค่ะ ตอนที่พระครูประหลัดสมเจตท่านได้แสดงธรรมนะ กลิ่นทิพย์หอมมาโอ้โหตลบอบอวนเลยพวกเราสื่อได้คราวนี้ เราก็อยากถามกับพระครูประหลัดสมเจตซึ่งเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่งสาวลักษณ์ขอถามหน่อยนะคะว่าตอนที่พวกเราสัมผัสกลิ่นทิพย์ ของบรรดานางฟ้าหรือเทพธิดาหรืออีกหลายๆพระองค์หลายๆท่านที่มาสื่อ มาฟังพระครูประหลัดสมเจตที่แสดงธรรมเมื่อสักครู่นี้ได้กลิ่นทิพย์ที่หอมบ้างไหมคะ
ก็จะมีกลิ่นบางทีมีกลิ่นพิเศษเข้ามาบ้างเป็นกลิ่นหอม
แต่ อ๋อค่ะ
ที่เราเย็นๆเช่นนั้นแล้วเมื่อคุณถามเช่นนี้ก็อาจจะมีบ้างที่กลิ่นหอมโชยเข้ามาเช่นนั้นแล้วเมื่อเป็นปัจจัตตังเมื่อมีโอกาสขอให้ท่านลองมาลองสัมผัสดู ว่าจะได้กลิ่นอย่างที่พวกเราได้กลิ่นกันมั่งไหมนะเพราะถ้าเราไปบอกว่า
สัมผัสได้ไหม ค่ะ
ฉันได้กลิ่นอย่างนั้นแต่ผู้ที่ได้ฟังเนี่ยบางทียังไม่เชื่อ
ใช่ค่ะ
เมื่อไม่เชื่อต้องมาพิสูจน์ลองมาสัมผัสดู
ค่ะสาธุ ตอนนี้คุณผู้ชมนะคะ ทางท่านเจ้าอาวาสนะพระครูประหลัดสมเจตท่านก็บอกแล้วนะคะว่าใครอยากมีโอกาสเหมือนพวกเราที่สัมผัสกลิ่นทิพย์ได้ ก็ลองมาที่นี่นะคะเพราะว่าในบริเวณนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบริเวณนี้เยอะพอสมควรเลยตามที่พระครูประหลัดสมเจตได้พูดไว้แล้วตอนนี้เสาวลักษณ์อยากจะเป็นสะพานบุญใช่คนถ้าเกิดมีเงินโอนเงินมาเยอะๆเนี่ยเราสามารถทำตรงนี้ได้ต่อไปคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะเลือกมานั่งสมาธิบ้างมาปฏิบัติธรรมบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะเป็นเกิดประโยชน์ให้กับสถานที่แห่งนี้และก็ตัวของแต่ละท่านที่มาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมของท่านเองแม้แต่มีเวลาน้อยนิดโอ้ยกลิ่นหอมมาขนลุกทำไมคะเนี่ย
เดี๋ยวลองดู เมื่อมีโอกาสก็เชิญชวนนะ
แสดงว่าผู้ที่เป็นกายทิพย์อยู่บริเวณนี้อยากได้อยากให้คนมานั่งสมาธิแผ่เมตตาเยอะๆท่านอยู่ที่นี่ท่านก็อยากได้พลังบุญจากสาธุชนผู้ใจบุญ
อยากได้
เราขอเป็นสะพานบุญนะคะบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะจนกระทั่งไปถึงด้านหน้าของพุทธรูปนะคะเราอยากจะเป็นสะพานบุญผู้ที่ดูคลิปนี้นะคะ สาธุชนผู้ใจบุญที่ดูคลิปนี้ เราอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย ได้มาร่วมสร้างบุญที่นี่แล้วใครที่มาเที่ยวชมที่นี่นะคะ ก็จะได้ มีสถานที่ไว้นั่งสมาธิได้มาสวดมนต์ได้มาปฏิบัติธรรมนะคะ ตรงนี้นะคะ พระองค์ดำแสนศิริจันทราบอกเราแล้วค่ะตอนที่มาทีแรกท่านยังบอกไม่ได้ตอนนี้ ท่านบอกแล้วว่าเป็นปู่ฤาษีที่นี่ท่านมาบำเพ็ญบารมีอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ ตรงนี้เหรอคะ
นั่นน่ะ เล็บคุดเลย
เพราะว่าพญานาคอยู่ฝั่งนี้ ครับ
เรากำลังจะกลับ จากที่เราทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ นางฟ้าเทพธิดาท่านมาส่งพวกเราค่ะกลิ่นทิพย์หอมมากเลยมาส่งพวกเราที่เราได้ช่วยให้ท่านเนี่ย ได้อยู่ใน สิ่งที่ท่านจะต้องอยู่นะคะก็คือ ไปอยู่ในภพภูมิที่เราเล่าให้ฟังตั้งแต่อยู่ในถ้ำแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชม วัดแห่งนี้เป็นวัดแรกนะคะที่เราเนี่ย หลังจากที่เราได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมมาแล้วนะคะประมาณปีกว่า พระองค์ดำแสนศิริจันทราได้บอกกับเราว่าเราได้ศึกษาธรรมะพุทธเจ้าเยอะแล้วได้อัญเชิญพรหมเทพเทวามาฟังธรรมะของพุทธองค์เยอะแล้วแล้วก็ได้มาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนกระทั่งว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะมาช่วยเหลือพรหมเทพเทวาแล้วก็มนุษย์แล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รู้สึกยินดีนะคะที่ท่านมาส่งพวกเราค่ะ มีกลิ่นทิพย์ตามมาและเราอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะว่า ถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยอยากให้ มา บริจาคนะคะบำรุงค่าไฟฟ้าถ้าหากว่าคุณผู้ชมมาเที่ยวชมที่นี่แล้วนะคะ ส่วนใครที่ทำบุญแล้วนะคะ เราก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ
พอ4องค์กร ทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็ออกมาจากวัด เราถามพระองค์ดำแสนศิริจันทราว่า ไหนเสด็จพี่บอกว่า จะมีอะไรมาสื่อบนท้องฟ้าให้เห็นเป็นอัศจรรย์ ทำไมยังไม่เห็นอีกล่ะ ท่านบอกว่าเดี๋ยวคอยดูนะ พอเราออกมาจากวัดแค่พ้นประตูวัดแค่นั้นแหละ โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรมาสื่ออยู่บนท้องฟ้า เราถามพระองค์ดำแสนศิริจันทราท่านบอกกับเราว่า ก็พญาครุฑไง ที่น้องหญิงได้ไปช่วยท่านด้วยเอาธรรมะพุทธองค์ ไปให้ท่านได้ฟัง ท่านได้เปลี่ยนภพภูมิแล้วไม่ได้เฝ้าที่ประตู ตรงนั้นแล้ว ฉะนั้นท่านก็เลยมาแสดงฤทธานุภาพให้เราได้เห็นเป็นอัศจรรย์อยู่บนท้องฟ้า ที่เป็นรูปพญาครุฑ สาธุสาธุสาธุค่ะ
พอเราทำพิธีเสร็จนะคะ เราเห็นท้องฟ้าเป็นรูปแปลกๆ อย่าขับเร็วมากนะคะ เดี๋ยวแป๊บเดียว อย่าขับเร็วมากค่ะ นี่แป๊บเดียวเดี๋ยวนะขอถ่ายรูปแป๊บเดียว ตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไป ช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นนาค หรือว่าครุฑ หรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในถ้ำพระธาตุ แห่งนี้นะคะ
เพราะเรามัวแต่ตกใจว่าเป็นรูปอะไรกันแน่ก็มาถ่ายรูปถ่ายคลิปตอนต้นๆแล้วตอนหลังเรานึกได้เรามาพูดปรากฏว่าพญาครุฑได้แยกออกจากกันแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยค่ะ ที่ท่านมาสื่อบนท้องฟ้าให้กับเรานะคะ และหลังจากที่เราได้กลับไปบ้านแล้วนะคะ วันรุ่งขึ้น เราได้อัญเชิญ นางฟ้าที่เปลี่ยนภพภูมิที่เป็นนางพญางูขาว ที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้นะคะซึ่งเป็นภพภูมิทับซ้อน ของป่าหิมพานต์นี้นะคะ รวมทั้งเทพธิดา เจ้าหญิงละลินมัลลิกานาคินีเทวีมาฟังธรรมกับเรานะคะ แล้ววันนี้ ที่เราได้ พูดขึ้นมานี่ก็คือตรงกับวันที่ 22 สิงหาคม 2568 วันนี้นางฟ้าและเทพธิดาสององค์นี้นะคะมาสื่อเราที่บ้านเพราะพระองค์ดำแสนศิริจันทราได้พูดผ่านปากสามีของเราว่าวันนั้นเราได้ไปช่วยหลายๆพระองค์หลายๆท่านให้เปลี่ยนภพภูมิ ท่านก็เลยพูดว่า น้องหญิงรู้ไหมว่าที่น้องหญิงไป ช่วย บรรดา เทพธิดา เทวดา นางฟ้าหรืออะไรก็ตามนะคะ พอได้ฟังธรรมะของพุทธองค์แล้ว ก็ได้เปลี่ยนภพภูมิไปเลย โดยเฉพาะผู้ที่มีสองกึ่งนะคะ ก็คือความเป็นนาคก็คือ กึ่ง นางฟ้าและกึ่งสัตว์เดรัจฉานที่เป็น นางฟ้านี้ที่มาสื่อเรานะคะ มาให้เราได้กลิ่นทิพย์ที่หอมทั้งสองพระองค์เลยนะคะ เราก็ขออนุโมทนาสาธุนะที่มาฟังธรรมกับเรา แล้วก็มาสื่อกลิ่นทิพย์ให้เราได้รู้ค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ